ออกจากอินเดียเกตนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ตลาดสโรชินี โดยออโต้เหมือนเดิมนะคะ มีคนถามถึงว่าค่ารถออโต้หรือตุ๊กๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ จากปะฮากันที่แม่หญิงพักนะคะ มาจนถึงอินเดียเกตเนี่ย ประมาณ100รูปีนะคะ 40 บาท แล้วก็ จากอินเดียเกตไปสโรชินีมาร์เก็ตเนี่ยก็อีกประมาณ100เหมือนกัน ถ้าเรานั่งรถเมล์ได้ก็ จะได้นั่ง รถแอร์นะคะ แต่ว่า รถเมล์เขาก็จะวิ่งไม่ตรงกับเส้นทางที่เราจะไปเนาะเขาจะวิ่งอ้อมเพื่อ ให้ได้เส้นทางให้ได้มากที่สุด ให้ครอบคลุมมากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งรถเมล์เนี่ยเราก็จะเสียเวลา สู้นั่งรถออโต้ไม่ได้ มันจะตรงไปเลย ใครที่ชอบดูวิวข้างทาง คลิปนี้ก็มีให้ดูอีกนะคะ เขียวๆ สวยๆ โล่งๆ รถก็ไม่ค่อยมีอีกต่างหาก แต่ตรงช่วงไฟแดงก็ติดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไฟแดงที่เนี่ยเขาจะมี เวลา คือเหมือนบ้านเราเลยค่ะ กี่วิก็ว่าไป แต่ละไฟแดง ก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบอยู่ ใครอยากรู้ว่าแม่หญิงใช้กล้องอะไรถ่ายนะคะ ดูมุมล่างขวามือนะคะ คือยี่ห้อของกล้อง บอกไว้เสร็จสรรพ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ ไม่ได้โฆษณาให้เขาเลย <laughs> แต่ว่ามีคนถามมาเยอะบอกว่าใช้อะไรถ่าย แม่หญิงใช้กล้องหลายตัวนะคะ มีทั้งโทรศัพท์มือถือ มีทั้ง กล้องตัวใหญ่ แล้วก็มีทั้ง Action Camera คือตัวนี้นะคะ มันจะใช้ในสถานการณ์ต่างๆกัน ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ หัดใช้ ใครชอบชมวิวข้างทางนะคะ ก็สมใจค่ะ จัดไปให้ดูยาวๆเลยนะคะ คลิปตลาดโชชินีแม่หญิงจะแบ่งเป็น2 EP นะคะ ด้วยความที่มันยาวมาก ความจริงมันยาวกว่านี้เยอะมากเลยแม่หญิงก็แหม ถ่าย ถือกล้องมันไปเลย ก็เลยจะแบ่งเป็น2ตอนแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้มัน ยาวยืดมากเกินไป เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อน เรื่องคลิปสั้นคลิปยาวนี่ มีทั้ง2ฝ่ายเลยนะคะ FC บางคนก็บอกว่าขอสั้น มันกระชับดี บางคนก็บอกว่าขอยาวๆ ดูเพลินๆ จบซะและ อ่ะแม่หญิงก็จะทำปนๆไปนะคะ มีทั้งสั้นมีทั้งยาว แล้วแต่คลิปแล้วกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ สโรชินีนาเกอร์มาร์เก็ต ตลาดนี้ ใหญ่นะคะ เดินกันเมื่อยเลยแหละ ทางเข้าก็มี ทางเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเวลาขาออกเราจะไปออกทางนู้น อันนี้พ่อบ้านเก็บกระเป๋าของหลานนะคะ เพราะว่าหลานไม่มีกระเป๋า เพราะว่าเดินกันคนเยอะๆเนี่ยอาจจะโดนล้วงได้ ก็ต้องเก็บกระเป๋ากันให้ดีๆ ทางที่ดีใช้กระเป๋าสะพาย ดีที่สุด อันนี้ก็จะเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย สินค้าของตลาดนี้คือเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ามือสองจากเมืองนอก เสื้อผ้ามือหนึ่งก็มีนะคะ เรา เลือกร้านเอา คือของมือหนึ่งมือสองอ่ะ มันก็ดูออกอะนะคะ สภาพมันจะไม่เหมือนกัน ตลาดนี้เมื่อตอนที่หมิงมาครั้งที่แล้วเนี่ย คนอย่างแน่น เดินแทบไม่ได้เลย ดูสิคะ พิษโควิด คนก็ประมาณนี้ นี่คือถือว่าเยอะแล้วนะ สำหรับช่วงนี้ ดีมันไม่ผีหลอก เป็นตลาดร้าง นี่คือพอมีคนบ้างละ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ คนก็เยอะๆหน่อย วันธรรมดาไม่รู้เหมือนกัน ตลาดนี้เปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ หยุดทุกวันจันทร์ ส่วนใหญ่จะเน้นเสื้อผ้า มันก็จะมีพวกของเล่น เครื่องประดับ นาฬิกา กระเป๋ารองเท้ามันก็มีหมดอะค่ะ แต่ว่าเน้นเลยจะเป็นเสื้อผ้ามากกว่า
पियोगे?
แล้วก็อีกสินค้าตัวหนึ่งที่คนนิยมก็คือกระเป๋าเดินทาง
ना नहीं आएगा, बताओ।
backpack suitcase อะไรพวกเนี้ย ก็มีขายนะคะ แต่ว่าเป็นแบบคุณภาพไม่ดี เน้นที่ราคาถูก แต่ว่าความคงทนก็ตามราคานะคะ สำหรับคนที่แบบว่าต้องการซื้อกระเป๋าใส่ของแบบด่วนๆอะไรแล้วไม่อยากจะซื้อตัวแพงๆเงี้ย ก็มาสอยกันที่นี่ได้นะคะเนี่ยค่ะ กระเป๋าที่ว่าแดดก็ร้อนร้อนวันนี้ เดินไป
देखो
เหงื่อโซกเลย
में सॉक्स बहुत जगह है, मतलब not only that place.
ถามว่าจะมาซื้ออะไรที่นี่เหรอ คืออยากจะได้เสื้อผ้าใส่เล่นให้เด็กๆนะคะ ใส่อยู่บ้านนะคะ
Madam washing machine cover, AC का, फ्रिज का कवर।
แล้วก็ดูว่ามีอะไรให้ซื้อได้บ้าง
हम लोग को खरीदना क्या क्या है?
देखते हैं।
ถ้าคนชอบช็อปเนี่ยนะ
देख कर ले लो।
ถือเงินมาสักปึกหนึ่งตลาดเนี้ยได้เพียบ หอบกันไม่หวั่นไม่ไหว เสื้อยืดเนี้ย ตัวละ100รูปี 40 บาท กางเกง 200 รูปี 80 บาทเนี้ย
प्लस सिमरन का पिजामा देखते हैं।
เราก็เลือกเอา
हाँ,
อารมณ์ประมาณจตุจักรได้
पिजामा, T shirt, whatever. हाँ।
लाओ ना, हम पकड़ ले हैं।
มีหลายซอกหลายซอยมาก เดินกันไม่หวั่นไม่ไหว คนหนุ่มๆสาวๆเขาก็คงจะเดินกันสนุกอะเนาะ อันนี้คนแก่
लेना।
ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะคะ ถ้าเป็นร้านก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง แต่ถ้าวางขายข้างทางในตลาดนะคะ ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง แต่ว่าราคาถูกมากๆ หูฟัง 50 บาท ไม่ใช่สิ 50 รูปีอะ 20 บาท มาแวะร้านนี้นะคะ แม่หญิงอยากได้ผ้าเช็ดมือ ไปไว้ในครัวในห้องน้ำ เราแค่หมายตาเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องต่อรองยกให้พ่อบ้านค่ะ นางต่อเก่งมาก
और आपको नहीं, सबको दो,
ต่อจนแบบว่าถ้าไม่ได้ก็จะเดินหนีเลย
बात नहीं है।
คนขายต้องเรียกกลับมาให้เอา
देख रही है मैडम।
ต่อจาก
हाँ तो आप सही 200
ผืนละ 100 เหลือแค่
का 4 लगा दो।
ซื้อมากี่ผืนนะ ประมาณ 4 ผืน เหลือแค่ 300พ่อบ้านต่อ
डबल है।
เป็นผ้าเช็ดมือแบบดับเบิลนะ ไม่ใช่ว่าผืนเดียวๆนะ
อันนี้ดีกว่า
ที่หมิงกำลังเปิดดูเนี่ย เท่ากับมี2ผืนในตัว
อีกคิดมาเดินนะค่ะ
แต่คิดเป็นผืนเดียว เนี่ยเขาขาย
चारों ले लो,
100
हाँ
พ่อบ้านต่อซะ
नहीं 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 नहीं,
ये खत्म हो गया ना, बस चार ही
अरे खत्म होने और नहीं होने फिर
ये माल नहीं आया ना, ये
ऐसा बात नहीं है। आप सही
नहीं, ठीक ठीक से बोली है।
380 दे दो, ले जाओ बस।
ना। एक बात मैं बोलूं,
बोलो जो मर्जी, मेरे को क्या है।
250 रुपये दे रहा हूँ।
नहीं लगाऊंगा,
हाँ
नहीं लगाऊंगा।
कितना होगा?
एक दाम 350 लगेगा बस, दिल मानता तो ले लो बस।
3 दे दें? बोलिए।
330 दे दो बस।
नहीं नहीं नहीं, 3 दे दें आप। हाँ चाहे ना बोल दो।
ต่อซะคนขายเพลีย เอาไปเถอะ
क्या है नंबर देगा? अरे नगद मेरे पास कम ना है।
ใส่ถุงแล้ว
अरे कोई बात नहीं, पेटीएम और किसी को कर देना, मैं मेरे को तो जाना पड़ता ना, मेरे को लेना जाना पड़ता, मेरा अपना नहीं है।
कितना पीस है? 5 पीस है।
ได้ของที่ต้องการแล้วก็เดินกันต่อ กำลังเล็งว่าจะไปซื้อกางเกงให้ซิมรันร้านไหนดี
बॉन्टा ए बॉन्टा
โอ้
यंग लोग का तो
बैग लोगे? Bag bag gym bag
हाँ
बॉन्टा।
चलो भाई 5 रुपये, अब तो लगता है कि 20 रुपये हो गया होगा दाम।
हो सकता है।
จตุจักร
Hello bag तेरी बैग से
บ่นอะไรอีกลุง
390 बोला। हाँ करते कराते देखो
นี่คนไม่เยอะนะไม่เยอะจริงๆแต่ก่อนเยอะกว่านี้มาก แทบจะเดินไม่ได้ ซิมรันไม่มาถ่ายหลานสาวแทน ถึงเป็นตลาดเสื้อผ้าก็มีร้านขายของกินหรือว่าสแน็คนะคะประปราย เช่นพวกน้ำมะนาวโซดาใส่สะระแหน่ ยำถั่ว แล้วนี่อะไรอะหม้อใหญ่ๆเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ไม่ได้เปิดฝาหม้อไว้เนาะ เราเลยดูไม่ออก มียำถั่ว
ये क्या सेल्फी है भाई? कैमरा क्या चाहिए ये?
कैमरा
है
कैमरा
कितने का आता है ये?
40,000।
ये लोगे भाई ईयरफोन कंपनी का?
कंपनी का ईयरफोन कंपनी से जाके लेंगे, यहाँ से कहाँ लेंगे कंपनी का? बुड़बक हैं कुछ भी।
ร้านนี้ก็หายไปเยอะนะคะ ปกติมันจะแน่นกว่านี้ ไม่มีที่ว่างหรอก เต็มไปหมด
अब यही सब है,
थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी है because Simran बड़ी हो गया ना।
ये देख लीजिए।
เจอและร้านที่จะมาซื้อเสื้อ
ช็อกโกแลต
แต่เดี๋ยวแวะกิน
วานิลา
सैम तो चॉकलेट खाएगा
ไอศครีมก่อน
हाँ
और प्रिया बताओ मिक्स कर लें?
เรื่องของเรื่องน้องแซมไป
बताओ,
ยืนเล็งไว้แล้ว
तीन ले लेते हैं, मी प्रिया एंड सैम।
हाँ मिक्स लेंगे।
हाँ तो बता दो कौन सा मिक्स हो जाएगा बताओ। लिखा हुआ है जो जो है।
ขายโคนละ 30 รูปีนะคะ
चॉकलेट कर देना और
12 บาท
हाँ
มีวานิลา ช็อกโกแลต
चॉकलेट, सिर्फ चॉकलेट।
แล้วก็อะไรสี ฟ้า
एक मिनट भैया दिखा के करो, एक मिनट एक मिनट एक मिनट दिखा के।
บลูเบอรี่ โอเค
और एक वनीला और चॉकलेट मिला के करो।
वही साइड में रख दो, ऊपर ही रख दो, जिसका होगा आ जाएगा।
निकाल निकाल लेगा।
Oh, already mixed and
มี2ตู้คนขาย3คนนะคะ
बाद में। <laughs>
ตอนนี้ คน ยังไม่มีใครมาซื้อแม้แต่พวกเรา ยืนกินกันตามสบาย
อร่อยไหมแซม กระชู
น้องแซมกินช้าสุดเลย มันจะละลายคามือลูกแล้วนะ
Mix
อากาศก็ร้อน
double double
กินไอศครีม
ช็อกโกแลต
เลียอยู่นั่นแหละ กัดไปเลย
हाँ
อยู่ดีๆไม่รู้คนมาจากไหน เต็มไปหมดเลยทีนี้ เรากินใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เดินต่อดีกว่า ร้านที่เล็งว่าจะซื้อเสื้อผ้าอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ EP 2 คราวนี้จะได้เข้าไปซื้อเสื้อผ้าในร้านแล้วค่ะ
มี